กรุงเทพฝุ่นพิษพุ่งเป็นอันดับ 8 ของโลกเกิดจากอะไรต้องไปฟัง ช่วงนี้นะครับฝุ่น PM 2.5 เยอะมากๆ ถ้าคุณมีอาการไอบ่อยๆ หายใจลำบาก หายใจออกมีเสียงหวีด แน่นหน้าอกเจ็บอกใจสั่นให้รีบไปพบแพทย์ทันทีครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยฝุ่น PM 2.5 เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดมะเร็งด้วย ยุคนี้จะเห็นว่าคนวัยหนุ่มสาวเป็นมะเร็งมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปอด มะเร็งลำไส้ใหญ่เป็นต้น สาเหตุที่ทำให้ฝุ่น PM 2.5 เยอะมากในตอนนี้นั่นก็คือภาวะฝาชีครอบ เกิดจากตอนที่ลมสงบ ประกอบกับมีมลพิษถูกปล่อยจากโรงงานท่อไอเสียรถ ปกติเนี่ยฝุ่นจะลอยขึ้นไปด้านบนใช่ไหมครับ แถมมีแรงลมดันจากด้านบนลงมาด้วยทำให้ฝุ่นอบอวนอยู่แบบนี้ไม่ไปไหน อย่างที่หลาย ๆ จังหวัดในประเทศไทยกำลังประสบทุกข์ทรมานอยู่ตอนนี้ครับคำแนะนำของหมอเลยคือให้ติดเครื่องกรองอากาศในอาคารที่กรองฝุ่น PM 2.5 ได้ รวมถึงปิดหน้าต่างปิดประตูด้วยนะครับ ถ้าจะออกจากนอกบ้านให้ใส่หน้ากากอนามัยที่สามารถกันฝุ่น PM 2.5 ได้หมอบิ๊กขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ครับ